แล้วก็ฟรีแลนซ์ไปแล้วก็ไปล้อเปาสุพรรณ
วันนี้เสี่ยอาร์มไปไหนครับ
โอเค
วันนี้เราจะไปพุเตยลายใหม่นะครับ เห็นว่าทางดีขี่สบายต้องลองไปดูครับ วันนี้สนุกแน่ ฝุ่นไม่ค่อยมีละ โคลนล้วนๆ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปพุเตยกันซ้ำลายเดิมนะครับ ลายใหม่พุเตยนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามชมกันนะครับผม
ไปเชือด
เชือด
ไปโดนเชือดไปโดนเชือด
ยังไม่ได้ไปใช่ไหมยังไม่ได้ไปใช่ไหม เอาไปเชือด
ดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี มองบนฟ้ามองที่เธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองที่เธอยามราตรีกำลังจะอันตรธานมองอีกไปด้านฟ้าโอ้แสงเป็นประกายดาวพยานให้ฟ้าเป็นพยานจันทราเป็นพยานพอแสงปฏิการบอกดินเป็นพยานบอกฟ้าเป็นพยานจะคอยบริบาลรับใช้บริการบอกขาวเป็นพยานลมหนาวเป็นพยานขาเธอดาวทางฉันเป็นดาวบริวารให้เราเป็นพยานให้รักเป็นพยานไม่ใช่เป็นพนักงานแต่รักจะมากมายไปตลอดกาลแค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่อง พยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนาน แค่เพียงเธอข้างกายก็คลาย เงาก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานๆปี
วันนี้มากับฝนนะครับวันนี้มากับฝน เละครับเละ แน่พลังท่อมพลังท่อม พลังท่อม พลังท่อมพลังท่อม
ฝนตกนี่ท่อมหมดเลยเนี่ย
<laughs> กลับไปเลี้ยวไหวปะครับนี่
ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ขี่รถก็เพลียแล้วแต่มันต้องกลับไปเลียอีก ลุงมานี่เหรอเนี่ย ไปด้วยกัน ไปด้วยกันลงเลย
ดีเจบอสลีมิ
ช่วยด้วยว่า
มองไม่ได้
มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีกำลังจะอันตรธานพออีกไม่นานฟ้าขอแสงเป็นประกายจะไรจะดึงนารีอยู่แต่แสงจันทร์มันสุขในกระมวลกันกันวนเป็นแสนฟ้าและปลากระพงกันดีกับพันดาวตีเราเป็นแฟนกันกับเปียบรักไม่พอเป็นกระบอกกระบอกแสนตาเมื่อได้มาเจอเธอมาเติมเต็มจังหวะด้วยความสุขแต่จะเคียงกันสบายสบายเหมือนถึงวันหยุดอยากจะเจอกันทุกวันไปวันกันสุขถ้าเธอเป็นแบบกันรับประกันจะทำให้มันสุขแค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี มองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีกำลังจะอันตรธานพออีกไม่นานฟ้าขอแสงเป็นประกายดาวเป็นพยานให้ฟ้าเป็นพยานจันทราเป็นพยานขอแสงปฏิการบอกดินเป็นพยานบอกฟ้าเป็นพยานจะคอยบริวารรับใช้บริวารบอกดาวเป็นพยานบอกดาวเป็นพยานข้าเธอดาวข้าฉันเป็นดาวบริวารให้เราเป็นพยานให้รักเป็นพยานไม่ใช่แต่ธนาคารแต่รักจะมากมายไปตลอดกาลแค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือน อนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนาน แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี
เดี๋ยวบอกขึ้นไม่ได้อะ
ดีเจบอสลี
แล้วจะไปทำไม
มอง
เออ
มองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมอง
โอ้โหดูทาง โอ้โห อัลโหล
ไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีกำลังจะอันตรธาน
ลุกลุก ลุกลุกขึ้นได้มันจอดมาได้มันจอดมาได้
ช่วย
มันจอดมาได้ โอ้อยู่ดีๆก็ไปล้มทั้งนั้นเออ
เจอเธอมาเติมเต็มทั้งวันด้วยความสุขอยากจะเขียนกันสบายสบายเหมือนทุกวันหยุดอยากจะเจอกันทุกวันไปวันจันทร์ศุกร์เธอเป็นแบบกันเรา
โอ้ยังไม่ช่วยอีกอ่ะ
แค่เพียงเธอข้างกายก็คลาย
โอ้ยังไม่ช่วย
มันจอดมาได้
หนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้น
ก็รู้ว่ามันหมื่นทำไมยังไม่ช่วยอีกอ่ะ
มาคอมเลย
รักกันเนิ่นนานปี
เออ
แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี มองบนฟ้ามองที่เธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามอง เธอยาวกันติทางกำลังจะอันตรฐานมองอีกไปนานฟ้าขอแสงเป็นประกายดาวพยานให้ฟ้าพยานจันทราพยานขอแสงกับพยานบอกดินพยานบอกฟ้าพยานกับคอยบริการรับใช้บริการบอกสาวเป็นพยานลมหนาวเป็นพยานทางเธอดาวทางฉันเป็นดาวบริวารให้เราเป็นพยานให้รักเป็นพยานใหม่ให้กันพนักงานรักมากมายไปตลอดกาลแค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเกินนาที แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานๆปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่อง พยานรักให้เรานั้นรักกันเดินนาที แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานๆปี
แพ้อาการไม่ดีครับแพ้อาการไม่ดี ลมพัดนะครับ ฝนตกด้วยวันนี้ พัดก็จะฝัก